ยินดีต้อนรับเด็กผีนะครับเข้าสู่ตุลาเดือด พฤศจิกานรกสำหรับโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รับรองนะครับว่ามันมีความบันเทิงแล้วก็ความมันแน่นอนนะจ๊ะ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า ไลค์นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับให้กันสักนิดนึงท่านผู้ชมที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับผมกดติดตามทีเดียวพอนะฮะอย่ากดสองทีหรือว่าสามทีนะครับขอครั้งเดียวแล้วแบบอยู่นานๆนะฮะแล้วก็ ช่วยกันกดกระดิ่งนะบางทีคลิปแม่งไม่แจ้งเตือน ช่วงนี้ผมหายนะครับ อาทิตย์นี้หยุดบ่อยมากไปพักผ่อนหย่อนใจเตรียมความพร้อมทั้งสภาพร่างกายแล้วก็ จิตใจนะหายใจไม่ทัน หวัดดีครับ พี เอส วี จี จี หวัดดีครับพี่อาร์มหวัดดีครับพี่อาร์มจะสอบแล้วขอกำลังใจหน่อยขอให้สอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆประถมมัธยมหรือว่ามหาลัยนะฮะถ้าเกิดมั่วก็ขอให้มั่วถูกเจมส์การ์เนอร์จะได้เอามาใช้ไหมครับพี่อาร์มล่าสุดยืมตัวอยู่นะครับตัวนี้พี่ว่าประมาณปีสองปีอะรอไปก่อนนะน้องเจมส์การ์เนอร์เนี่ย เอาตรงๆเลยนะเอาฟานเดอเบกลงเถอะให้ฟานเดอเบกพิสูจน์ซะดอนนี่ต้องได้รับโอกาส อืมเห็นด้วยนะคุณธนวัฒน์นะครับถ้าเกิดเกมไหนที่แบบเฟสมันเล่นไม่ค่อยออกหรือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีอ่ะลองให้โอกาสน้องบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่ธีรพงศ์ ผมกดติดตามคลิปละสองครั้งครับขอทีเดียวแล้วแบบอยู่นานๆนะฮะ แรงฟอร์ดนะแรดฟอร์ด ผ่าทั้งข้อเท้าและไหล่แล้วเหรอครับหรือผ่าแค่จุดเดียวผ่าแค่ไหล่จุดเดียวนะครับไอ้ข้อเท้าคือช่วงที่มันเจ็บอ่ะมันไม่ควรที่จะลงสนามนะครับควรที่จะพัก สองถึงสาม อาทิตย์ แต่ณช่วงที่เจ็บเนี่ยมาลงสนามแบบถี่ๆไงข้อเท้ามันก็เลยบวมนะครับ มากันที่ข่าวแรกนะครับขอแสดงความยินดีกับบาร์เซโลนา ต่อสัญญากับเปรดี้นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับค่าฉีกสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโรโอ้โห หนึ่งพัน ล้านยูโร ซึ่งเปรดี้นะครับตกลงที่จะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนานะ ยาวเลยนะฮะจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ยินดีกับแฟนบาร์ซ่าด้วยนะต้องสร้างทีมเพื่ออนาคตนะครับหลังจากที่เสียลิโอเนลเมสซี่ไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสภาพการเงินด้วยข่าวต่อไปนะครับอันนี้แถมไปให้อีกแล้วเบรนดอน โรเจอร์ล่าสุดตกเป็นข่าวว่าปัดข้อเสนอในการคุมทีมนิวคาสเซิล หากว่าจะให้ผม ไม่คุมเลสเตอร์สถานีต่อไปคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น อย่าไปคุมทีมต่อจากเป๊ปกวาดิโอล่า อันนี้เป็นข่าวจากเดลี่เมลนะครับ ซึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังหากุนซือใหม่แทนสตีฟบูธ หลังจากที่ได้กลุ่มทุนนะฮะเจ้าชายซาอุ ยังรวยเลยครับผมโอ้โหอิจฉาเหลือเกินต้นคลิปนะครับข่าวของแมนยูจะแถมเรื่องของสถิติไปให้ ยินดีกับพี่โดด้วยนะฮะทำแฮตทริกที่ ห้าสิบแปด ครับ ในอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง โอ้โห ห้าสิบแปด ครั้งแฮตทริกอย่างโหด และเป็นแฮตทริกครั้งที่ สิบ นะครับ ของเขาในนามทีมชาติโปรตุเกสด้วย นอกจากนี้พี่โดก็ยืนเก๊กหล่อเลยนะฮะ ล่าสุด รับรางวัลนะครับ นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน กันยายนที่ผ่านมา ยินดีกับพี่โดด้วยนะครับ วันเสาร์นี้นะฮะ ขอสักเม็ดหนึ่งแล้วกัน ส่วนบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับ ทำสถิติจ่ายบอล key pass มากที่สุด ยี่สิบสอง ครั้ง แล้วก็จ่ายบอลนะครับเข้ากรอบเขตโทษ มากที่สุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้มากที่สุดเลยนะครับ ตบมือ เป็นไง ของจริง ในขณะที่มาคัสแรดฟอร์ด เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องเรียกให้มันเต็มยศหน่อย ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ด เอ็ม บี อี เดี๋ยวผมจะรอดูว่าถ้าเกิดมันลงสนามนะ ไอชื่อที่มันสกรีนด้านหลังจะเป็นด็อกเตอร์หรือเปล่า <laughs> ถ้าแม่งเป็นด็อกเตอร์นี่ โอ้โห ยังโหดนะ เวลานักพากย์เรียกชื่อก็ด็อกเตอร์แรดฟอร์ด เอ็ม บี อี อย่างเฟี้ยวเงาะนะฮะ วัยรุ่นถูกใจสิ่งนี้ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ทำประตูใส่เลสเตอร์ซิตี้ ห้าจากหกซีซั่นในพรีเมียร์ลีกของเขาครับ ตั้งแต่เดบิวต์นะฮะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่นะครับ หกซีซั่นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยยิงเลสเตอร์ไปถึงห้าซีซั่นเลยนะ ซีซั่นเดียวที่ไม่ได้ยิงคือซีซั่นเดบิวต์นะครับในยุคของหลุยส์ฟันเกา มันต้องเรียกว่าครึ่งซีซั่นดิเพราะว่า ลงสนามนัดแรกในศึกยูโรปาลีกใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับเจอมิดทิลแลนด์อ่า ก็ตีไปหกซีซั่นนั่นแหละนะครับนับรวมไปก็ยิงตั้งแต่ซีซั่นสองพันสิบเจ็ดนะครับสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบแล้วก็ซีซั่นที่แล้วนะครับวันที่เสมอ สองสอง โอ้โหวันนั้นแรดฟอร์ดแม่ง โอกาสเปลืองบานเลยนะฮะ เสมอ สองสอง ด้วยนะครับโดนเจมี่วาร์ดี้ยิงโอเคต่อไปนะครับผมมีบทให้สัมภาษณ์ของเซคิโอโรเมโรด้วย เฮ้ย น่าสงสารนะแล้วก็ ผมเชื่อว่าในอนาคตจะมีคนออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนวงในสโมสรนะฮะ ทีมงานสตาฟโค้ชแม้กระทั่งโซชาเองหรือว่าเซคิโอโรเมโรเดี๋ยวผมว่านะ น่าจะมีเรื่องนี้นะครับในอนาคต โรเมโรนะครับ ให้สัมภาษณ์นะฮะ กล่าวว่า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ น่าแปลกนะสำหรับผมเป็นปีที่มัน ไม่ค่อยดีเลย ผมลงซ้อมมาทั้งปี ที่แมนเชสเตอร์แต่ทว่าบางวันเนี่ยก็ต้องซ้อมคนเดียว พอทีมกำลังซ้อมเพื่อลงเล่นแมตช์ที่กำลังจะมาถึงณตอนนี้ผมรู้สึกดีอย่างมาก ผมมีเวลาสองเดือนในการเตรียมตัว สำหรับการมาเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ก็คือเวเนเซียนะครับสโมสรปัจจุบันนะล่าสุด ผมต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าผมคือเซคิโอโรเมโรคนเดิม ที่เคยลงเล่นให้กับเจนัวแล้วก็แมนเชสเตอร์ขอให้โรเมโรเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่มีใครลืมครับว่าเขาเคยทำอะไรกับสโมสรบ้างโดยเฉพาะแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าฟิลโจนฟิตพร้อมสำหรับเป็นตัวเลือกนะฮะในเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้ หายไปนานเลยครับโอ้โห หกร้อยยี่สิบเก้าวัน เกมสุดท้ายที่ฟิลโจนลงนะครับคือวันที่แมนยูเนี่ยบุกไปยิงทรานเมียนะฮะไม่ใช่ ArmMear นะทรานเมีย หกศูนย์ ครับมกราคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของฟิลโจนถือว่าเป็นข่าวดีของโอเลกุนาโซชาเนื่องจากแม็กควายและก็วาราเนี่ยคู่เซนเตอร์ตัวหลักไม่พร้อม ต้องรอดูนะครับว่าจะให้ฟิลโจน ลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าแต่ผมไปดูไฮไลท์มาจ่ายเกมที่ เป็นไอชุดชุดเด็กแมนยูอ่ะ ที่ฟิลโจนลงสนาม ผมเห็นจังหวะที่ฟิลโจนโดนลากผ่านเข้าไปยิงแล้วแบบกังวลเหมือนกันนะ อืมมันก็อาจจะเป็นการเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าครับในการใช้ฟิลโจนเลย แถมคุณยังต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ตัวรุกแนวบนแม่งแสบๆทั้งนั้น ยังไงซะก็ไบยี่ลินเดเลิฟณตอนนี้นะชั่วโมงนี้ น่าที่จะอุ่นใจมากกว่าฟิลโจนที่ ห่างการลงเล่นนะครับ ในแมตช์ทางการหรือว่าเกมชุดใหญ่ เป็นระยะเวลานานขนาดนี้มากกว่า นะครับน่าจะอุ่นใจมากกว่านะ ในขณะที่ร็อบดอสันนะครับจากสื่อ อี เอส พี เอ็น นะฮะ รายงานข่าวบอกว่าเจสซี่ลินการ์ด มี เอ ซี มิลานและก็บาร์เซโลนาพร้อมทาบทามครับเซ็นสัญญาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบฟรีเอเย่น นี่ถึงจุดที่ลินการ์ดมีข่าวกับบาร์เซโลนานะ ผมจำได้ว่า น่าจะปีนี้แหละมั้งนะครับต้นปีอ่ะเออช่วงที่ลินการ์ดอยู่กับ เวสต์แฮมเคยมีข่าวว่าเรอัลมาดริดอยากได้เจสซี่ลินการ์ดมาจาก อี เอส พี เอ็น นี่แหละจำได้แล้ว โดยเจสซี่ลินการ์ดนะครับตกเป็นข่าวว่ากำลังเป็นที่เป้าหมายกำลังตกเป็นเป้าหมายนะครับสำหรับสโมสรอย่าง เอ ซี มิลานครับแล้วก็บาร์เซโลนาพร้อมที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว นอกจากบาร์ซ่าแล้วก็ เอ ซี มิลาน ยังมีสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เวสต์แฮม ที่ยังคงต้องการตัวเจสซี่ลินการ์ด ต้องรอดูนะครับว่าสโมสรใดนะฮะจะได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดไปครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงมกราคมนี้เลยหรือว่าในช่วง ปีหน้านะครับหลังจากจบซีซั่นนะลินการ์ดก็จะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวแบบฟรีเอเย่นถ้าหากไม่ต่อสัญญาซึ่งผมดูแล้วผมอยากให้ลินการ์ดได้ย้ายทีมนะ เพราะอายุก็เริ่มเยอะแล้วว่าคือลินการ์ดมันไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ใช่แบบกรีนวูดนะฮะไม่ใช่แบบแม็กโทมิเน่ไม่ใช่แบบแรดฟอร์ดลินการ์ดอายุเยอะแล้ว ซึ่งผมมีบทให้สัมภาษณ์ของลินการ์ดที่กล่าวถึงบรูโน่แฟร์นันเดสด้วย อีกหนึ่งเพื่อนซีนะฮะเพื่อนสนิทที่สุดในแคมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บรูโน่เนี่ย เขามักจะเรียกผมว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ผมไม่อยากเชื่อเลยจริงๆนะว่าคำพูดนั้นมันจะมาจากเขา มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาในฐานะเพื่อน มันเป็นมิตรภาพที่ยอดเยี่ยม คุณรู้ไหมว่าเขาส่งข้อความสนับสนุน support และให้กำลังใจผมอยู่ตลอด ระหว่างที่ผมไปอยู่กับเวสต์แฮมแบบยืมตัว การถูกยอมรับจากผู้เล่นบางคนในเกมระดับนี้สำหรับตัวผมมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างมาก ก่อนจะไปฟัง ห้า ประเด็นร้อนนะครับท่านผู้ชมฮะ ผมมีสถิติที่เด็กผีฟังแล้ว เสียวสันหลังกันเลยทีเดียวเชียว เป็นสถิติที่บันเทิงมากๆ ซึ่งเดอะซันนะครับเปิดเผยข้อมูลว่าตั้งแต่แม็กควายย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เดอะถอยนะฮะหรือว่ามนุษย์เยือกแข็ง มีโอกาสจับคู่กับเอริกไบยี่ครับ สิบแปด นัด มีค่าเฉลี่ยในการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ประตูต่อนัด มากกว่าตอนที่มีแม็กควาย <laughs> ตามรูปเลยครับผม ซึ่งเวลาที่แม็กควายนะครับจับคู่กับลินเดเลิฟนะ ค่าเฉลี่ยนะครับในการเสียประตูเนี่ย ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตูต่อนัด และเมื่อจับคู่กับไบยี่นะครับแม็กควายจับคู่กับไบยี่นะ ลดลงมาครับเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตูต่อนัด ถือว่าทำได้ดี ในส่วนสถิติคลีนชีทนะครับแม็กควายกับไบยี่ดีที่สุดครับผม ช่วยทีมไม่เสียประตูนะฮะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเก้า นัด และเมื่อเป็นแม็กควายกับลินเดเลิฟเก็บคลีนชีทนะครับได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากการลงสนามนะครับ แปดสิบสี่ นัด แต่พอเป็นลินเดเลิฟกับไบยี่ <laughs> ค่านะครับผมสถิติคลีนชีทแม่งลบลดฮวบอืม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ ลงมาเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง อัตราชนะของทีมนะครับ ต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บันเทิง ผมมีบทให้สัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กควายด้วย ใช่ ตอนนี้ผมใกล้ที่จะหายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ กำลังดีขึ้นตามลำดับ เอาจริงๆมันเป็นอาการบาดเจ็บที่ทำให้ผมหงุดหงิดนะนะ แต่ผมก็ดีขึ้นมาแล้ว เยอะมากเลยนะ ตอนนี้ก็ดีวันดีคืนเลย หวังว่าจะสามารถกลับมารับใช้เด็กผีลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งในไม่ช้า ข่าวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข่าวดี หรือเปล่าฮะทุกคนครับ ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะจ๊ะ นักเตะอเมริกาใต้ครับ ที่ต้องรับใช้ทีมชาติในช่วงปลายสัปดาห์ มีโอกาสที่จะได้กลับมามีชื่อนะครับ ในขุมกำลังช่วยสโมสรครับทำศึกพรีเมียร์ลีก ถึงแม้ว่าอาจที่จะไม่ได้เป็นตัวจริงครับ มีส่วนร่วมนะครับโดยการนั่งนะฮะเป็นตัวสำรอง แต่ก็ถือว่ามีลุ้นนั่นแหละกลับมาทันช่วยทีมนะครับที่ต้องลงสนามในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ เป็นสื่อเดลี่เมลครับเขาบอกว่า สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่มีนักเตะบราซิลและก็อุรุกวัย ที่จะลงเตะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ช่วงเช้าวันศุกร์ จะร่วมกันครับผมเช่าเครื่องบินส่วนตัวนะฮะ นำนักเตะต้นสังกัดของตัวเองเดินทางกลับมาอังกฤษโดยเร็วที่สุดครับ เพื่อให้ทันเกมเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสุดสัปดาห์นี้นะก็จะมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเฟร็ดแล้วก็เอดิสันคาวานี่ ทางฝั่งแมนซิตี้มีเคซุสแล้วก็เอเดสันนะครับลิเวอร์พูลก็เช่นอาริซอนหรือว่าฟาบินโยเป็นต้น ต้องมารอดูว่าเดลี่เมลเนี่ยจะแม่นยำเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่า ยากครับที่เอดิสันคาวานี่กับเฟร็ด จะเป็นตัวสำรองนะ มันไม่ใช่สถานการณ์ที่แบบตัวเจ็บเราเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าคาวานี่ไม่ลง โรนัลโดก็พร้อมลงถ้าเฟร็ดไม่ลง ก็ยังมีน้องดอนนี่นะฮะ แม็กโทมิเน่ก็อยู่มาติชก็อยู่จริงไหมครับอืม ส่วนกุตตาโวโปเยนะครับแนะนำข่าวนี่ว่า ย้ายทีมเถอะในช่วงเดือนมกราคมนี้อยู่ไปก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่ามีพี่โด ผมคิดว่าเอดิสันเนี่ยโชคไม่ค่อยดีนะ ผมคิดว่า เขาน่าจะต้องย้ายทีมในเดือนมกราคม โอเค ผมเป็นคนนอกอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไง แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะย้ายจริงๆสถานการณ์ตอนเนี้ย อืมมันไม่ค่อยได้ลงสนามอ่ะมันไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงอ่ะเพราะว่าพี่โดแกจองอยู่แล้ว ผมคิดว่าเขาไม่ได้เล่นเพียงพอแล้วเขาควรที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมเลย ซึ่งล่าสุดเอดิสันคาวนี่ก็ เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนครบสัญญาฟองเคซิเย่ครับเคยให้สัมภาษณ์นะฮะผ่านทางตุ๊ตโต้เมคาโต้เมื่อสามปีที่แล้ว ฟองเคซิเย่หรือว่าฟองเคซี่มิดฟิลด์พันดุสุดแกร่งของ เอ ซี มิลานเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมชอบพรีเมียร์ลีกนะอันนี้เป็นบทให้สัมภาษณ์ของเขานะครับผมชอบพรีเมียร์ลีกนะโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือทีมในฝันของผม ผมอยากที่จะไปเล่นด้วย เชลซี เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเป็นทีมที่ดี แต่ใครล่ะ จะกล้าปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลง ตอนนี้ก็เหลือสัญญาประมาณแปดเดือนได้นะครับ ต้องรอดูว่าฟองเคซี่นะฮะ ผมเรียกฟองเคซี่แล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆมันอ่านได้ว่าฟองเคซี่เย่อ่ะโอเคแต่ผมเรียกฟองเคซี่ จะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือเปล่า และนี่คือ ห้า ประเด็นร้อนนะครับ ก่อนเกมที่แมนยูจะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ ข้อที่ หนึ่ง คู่เซนเตอร์ที่น่าเป็นห่วง เลิฟไบยี่ สถิติจับคู่กันไม่ค่อยดีเลยนะครับ ถ้าใครจำกันได้ดีนะครับ คู่นี้นี่แหละฮะ เป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริงครับ ในรอบชิงที่แมนยูพบกับบียาเรอัลเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับ ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีก แล้วเราก็แพ้ไปครับในช่วงการยิงจุดโทษ ทั้งสองคนนี้จับคู่กันนะครับ ลงเล่น สิบแปด นัดนะฮะ ค่าเฉลี่ยครับเสียประตูต่อเกม หนึ่งจุดสามเก้า คลีนชีทครับทำได้เพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราชนะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็ดดวงจริงๆ แต่คิดในแง่ดีนะครับว่าความเร็วของเอริกไบยี่ และการเข้าสกัดบอลแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เข้าให้สุดและหยุดที่โรงพยาบาล น่าจะเข้ามาช่วยจัดการหรือว่าตัดเกมนะครับ จังหวะโต้กลับของเลสเตอร์ซิตี้ได้บ้าง โดยเฉพาะความเร็วจี๊ดจ๊าดของวาร์ดี้ที่แมนยูต้องห้ามเผลอเป็นอันขาด คนนี้ได้ยิงแมนยูบ่อยด้วย ข้อที่สอง ป็อกบา จะเล่นคู่กับใครดีในแผงมิดฟิลด์ หน้าตอนนี้จากทางข่าวในน้มสูงเลยนะครับ ที่พอป็อกบา จะได้กลับไปประจำการนะครับ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือแม้กระทั่ง สี่ สาม สาม เพราะจากทางข่าวโอกาสที่มาคัตแรดฟอร์ดนะครับ หรือว่าเจดอนซานโช จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ปีกซ้ายสูงมากๆเลยครับ ส่วนทางฝั่งขวานะฮะ เมสันกรีนวูด น่าที่จะได้รับโอกาสต่อไป ดูแล้วนะครับ กองกลางตัวรับที่จะมาคู่กับพอป็อกบา น่าจะเป็นเนมันยามาติช ที่เอาไว้คุมจังหวะแล้วก็จ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนทำเกม ดูจากทรงนะครับ ผมวิเคราะห์ว่าเลสเตอร์เนี่ย น่าจะมารับต่ำนะ แล้วรอสวนครับ ให้แมนยูบุก ให้แมนยูเนี่ยได้เป็นฝ่ายครองบอลซะมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรที่จะใช้เนมันยามาติช เป็นตัวที่จะคุมจังหวะ ตัวออกบอลหรือว่าตัวคุม tempo เกมมากกว่านะครับ ที่จะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ ข้อที่สาม ต่อยอดฟอร์มการเล่นการยิงประตูต่อเนื่องของพี่โดและบรูโน่ให้ได้ สองคนนี้เพิ่งยิงประตูไปด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ในเกมทีมชาติ พี่โดเนี่ยแกล่อแฮตทริกเลยนะฮะ ส่วนบรูโน่เองก็จัดไปหนึ่งเม็ด ความมั่นใจกำลังเต็มเปี่ยมเลยครับ จากฟอร์มที่แผ่วๆไป โดยเฉพาะบรูโน่ที่ สามสี่ นัดหลังสุด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นไม่ค่อยออกเท่าที่ควร คิดว่ากลับมารอบนี้ ความมั่นใจเต็มร้อยครับ น่าที่จะแบกแผงเกมบุกได้ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ สาธุ ข้อที่สี่ ด็อกเตอร์แรดฟอร์ด ตัวเซฟโอเล่อีกคนหนึ่งมาแล้วจ้า แรดฟอร์ดถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะคู่บุญของโซชาเลยนะครับ จากสถิติยิงประตูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในทีมครับ นับตั้งแต่โซชาเนี่ยเข้ารับงานคุมทีมที่จำนวน สามสิบห้า ประตู ถ้าทุกรายการเนี่ยผมก็เคยอ่านข่าวหรือว่าลงรูปนะ ให้ดูกันไปแล้วนะครับว่าเป็นอันดับที่หนึ่ง ทั้งยิงแล้วก็จ่ายรวมทุกรายการในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชา กลับมาคราวนี้จะมีอิทธิพลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากน้อยขนาดไหน รอติดตามนะครับ ข้อที่ห้า เก้าอี้ร้อนถ้าไม่ชนะหรือว่าเสมอ โดนถล่มเละแน่นอนนะครับนาโอเล่ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ถ้าไม่มีช่วงพักเบรกทีมชาติมาสงสัยหนักกว่านี้อีก เป๋ยาวเลยนะครับ ตั้งแต่เกมที่แพ้ยังบอย หายไปสองอาทิตย์ถือว่าไปเรียกสติมาครับ ไปคิดมาว่าจะเอายังไงนะ จะทำยังไงให้ตัวเองผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้ ถ้ายังไม่ดีขึ้น ข่าวที่ว่าจะมีผู้จัดการทีมคนใหม่นะฮะ อัตราการต่อรองนะครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ จะคอนเต้หรือว่าจะซีดาน มาเต็มสูบแน่นอนครับ หลังจากจบเกม แถมเตะเร็วด้วยนะ อืม เอาดีๆนะแมนยูนะ เตะเร็วอีกแล้ว จะลูปหรือว่าไม่ลูป ตอนนี้ผมขอชนะไว้ก่อนละกันเนอะ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง อยากออกคลิปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เย็นนี้มีไลฟ์สดนะฮะ ประมาณสามทุ่มนะครับ ก็สามารถมาเข้ารับฟังนะ พูดคุยเรื่องฟุตบอลกันชิวๆได้ มีเล่นเกมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ แล้วก็ดูคลิปจนจบนะ หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายอีกแล้วนะครับ นอนเช้า ใช้เวลาโซนยุโรปป่วยบ่อยนะ ยิ่งทำงานในห้องแอร์ด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆ แล้วก็อย่าลืมกินข้าวกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ